Lima A 6
ครับสวัสดีครับผมเวเตอร์
B
Channel RL และขณะนี้เป็นรุ่นนะครับที่ 27นะครับ
โอเคเขาไม่ตัด เอามาเลยตัดกันเองเหรอพี่
นะ20ครับ Sonic Open นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ 115ด้วยนะฮะ ของมาเลเซียด้วยนะ battle ครับ
โอเค นำ
ไทย3 มาเลเซีย3นะฮะ
ดี รีโมทแท็กกี้ เมื่อกี้ไทยตัดไปแล้วหนึ่งคู่มาเลยจะตัดกันเองอีกหนึ่งคู่ อ๋อมาอยู่แล้วนี่ โอ้ยแรงโอ้ยร้อยจังมาเลยนี่โอ้ยคันขวานไป
มาเลเซียตัด กันเองครับเจอกันเอง
เร็วชิบหาย โอ้ นี่ก็มาเลยไหมมาเลยเหมือนกันใช่ไหม
เอามาดูนะครับมาเลเหมือนกันนะ
โอเค
ยามาฮ่านะฮะ
อีกคันหนึ่งครับป๊อปอีกคันหนึ่งเบอร์อะไร
นั่นเลยกินได้เลย
ดูเอออย่าไอ้สโม พบมาเลยหนาวแน่มึง
กับโซเด็กนะครับบ้านเรา
ติ๊กเกอร์เบอร์อยู่ไหนของไอ้โซโมเนี่ยเจ้าโอเนี่ย ติ๊กเกอร์เจ้าโอไม่ใช่ติ๊กเกอร์นี้ติ๊กเกอร์เก่าเบอร์2นู่นมาอันนี้ติ๊กเกอร์มันอยู่ไหน อ๋อไปเอาอยู่ยังไม่จับที เอาก็คือต้อง
เดี๋ยวดับเครื่องเคลียร์ใหม่หมดเคลียร์ใหม่หมดเคลียร์ใหม่หมดถ้างั้นเคลียร์ใหม่หมด ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
ต๊อปดับเครื่องก่อน
เอารถกลับมาหมดผมอยากดูว่ารถมีกี่คัน
ต๊อปไปเสีย
เจ้าโอ
นี่ไป
ไปดูกันใหม่นะฮะ FC
ไอ้นี่กูรู้แล้ว โอ้ยอย่าไปก่อนเลยเว้ย มาเลย come on ตีกอ แท็กเอ
มาดูเวลานะครับมาดูไฟนะว่าบางอย่างชนะนะครับ
3 3A 4B อ่ะ
เทค บีชนะนะ เอามาดูมาเลเซียครับ
โอเคมาเลยก็ตัดกันเองเหมือนกันเอา โอเค โอ้ย60เข้าไปนิดเดียว
โอ้มาเลเซียนะครับดูนะครับ A หรือ B นะครับดูไฟกระพริบ
60จัดไปนะ ปะทะมาเลเซียโอเค
A ชนะนะฮะมาดูนะครับ ขั้นต่อไปรุ่นต่อไป คันนี้นะครับไทยกับมาเลเซียไทยกับไทยนะครับ
มาเลย
track A นะฮะเป็น
ไทยแลนด์
ระหว่างรอทีม
track A เป็นมาเลเซียนะครับ track B ก็เป็นของไทยในไทยครับ
KR คนขับ70 โล ไปอาร์ต KR คนขับ70 โลแบบรถบัส มา KR คนขับ70มา ไปแล้วครับ KR คนขับ70 โล
โอ้ยหัวมัน อะไรขนาดนั้นน่ะเหมือนของดักก็หัวโอ้ใหญ่ โอเค come on โอเค Are you ready? Are you ready? โอ้ยหัวใหญ่กับหัวเล็กหัวใหญ่กับหัวเล็ก
ไทยหรือมาเลเซียนะ
หายมาเลยดาโล
เคยโดนมาเลแดกไหม เคยโดนมาเลแดกไหม
มาเลเซียชนะนะ
มาเลยแดกจริงว้าว very very เร่งได้โว้ โอ้ยสุดยอด
สุดยอดครับมาเลเซียนะโอ้โห
ตะอะไรนะ
นี่ครับช่าง
2A 3B
เจจังหวัดนครนะครับ
ชนะไปรอ
มาดูนะครับดิ
มันคือหมายถึงว่าชนะ
อ๋อ
ใช้ท่อนะมาเลเซียครับใช้ท่อครับ
มานังไปอยู่สตู
แดงนะฮะ
มานังไปว่าชนะนะครับภาษามาเล
แดงสายสี่นะฮะ แดงสี่
สลับครับอันนั้นเบอร์อะไร 2A 3B เหรอ sorry ปีกอ B ตัว A sorry เฮ้ยพวกมึงนั่งกรีดแล้วกันไอ้สองตัวเนี้ยมันรักกันจังนะมึงจบไปเข้าน้ำเจ็ดวันกันนู่นไป ไป นั่งเกกาอยู่โอ้โหมึงนั่งเท่แล้วเกิดได้ปี Thailand final มาเลเซีย battle โอเค
ไทยกับมาเลเซีย battle กันนะครับ ฝั่งนี้เป็นบางหยาสตูลนะครับบางหยาตัวขับครับ
เมื่อกี้ของมาดามหัวใหญ่ไว้แพ้เว้ยอันนี้หัวเล็กมึงจะนักมาเลยป่ะเอาบางอย่าง มาดูครับอายุเล่นโอเค ไทยพร้อมมาเลยพร้อม โอ้ย
โอ้ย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 
กิโลนะมาเลยอ่ะ2 โลนะ
โอ้ย
เคยโดนมาเลยแดกหรือเปล่า
โอ
อ๋อเที่ยว้นี้ไทยอ่ะโอเคไทย winner โอเค
โอ้ สุดยอดนะ
sorry อ่ะ อ้าวชิงที่3
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมายเลข5 ไปรอ track A
เอาเร็วเร็ว
หมายเลข5 ไปรอ
ลงไปด้วย
track A ครับลีมอ track A number ลีมอ7หมายเลข7มา B อันนี้หัวเล็กหัวใหญ่อ้อหัวเล็กเบอร์สาวไม่ชอบมึงต้องแบบบางดำหัวใหญ่เบ้อเลยสาวติ่งเดินตามที
เอามาดูครับจ๊ะโอนะ
3-4 คน โอเคไหมบังโอเคนะ เอาเบิร์ด โอเค เดี๋ยวมาดู
มาครับ KR คนขับ70 โล
ชิงที่หนึ่งนะครับ นี่ฝั่งมาเลเซียนะ
มาครับมาครับ
โอ้
มาเลย
รถเสียนะไปไม่ได้
เออ
สุดยอดนะ FC
final นะ final
70 ไม่ทวง70ไม่ทวง
final ไอ้จ้าโอมันเป็นอะไรไหนช่างไปดูซิของจ้าโอเป็นอะไร
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
80 โลเพชรมึงเสร็จยังเอาไอ้นี่ขั้นให้ก่อนโอ้สี่ขั้นสวยพอดีเลย
ไหวไหม
เอามาดูครับการชิงที่หนึ่งนะครับโอ้ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่ามาเลเซียนะ
รู้เรื่อง น้องแมมครับมาเลย
FC
มาดู
เขียนแท็กครับเคยโดนมาเลแดกหรือเปล่าครับที่บางหยานะครับ ลางูนะครับจังหวัดสตูล ครับ
ดูมือดูมือ
โอ้แม่สูสีสูสีครับสูสีกันมาก
โอชัยมาเลยโอชัย
มาดูไทยหรือมาเลเซียนะ FC โอ้โหเยี่ยมมาก
มาเลยโอชัย
มาดูไฟครับดูไฟดูไฟดูไฟครับ
มาเลยโอชัยเอ้ลูกพี่ โอ้
โอ้มาเลเซียชนะนะครับโอ้โห
มาเลยจริงๆอย่าได้แล้ว
คัน
เนี่ยฮะ
เคยโดน
ห้าคัน
แดกหรือเปล่าแดกอีกแล้ว
โดน มา
โอ้เร่งจริงมันรู้นะ
ก็อย่าลืมครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อและเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิป
ถ้ามันเบื่อบ้าง ปั๊บ
ติง
โอ้
ด้วยนะครับ
ความห้า
เร่งยัง
ที่เหลือพี่โน่น่าจะทำได้
ยอดสุดยอดครับ งานเดฟมาเลยแหลกนะ
ซื้อไว้ 15 วันเจ้าโอมา
แรงจริงๆนะฮะ ก็ขอบคุณครับก็อย่าลืมสนับสนุนนะครับช่างด้วยแล้วตัวขับด้วยนะครับ
ไหม
ขอบคุณที่ติดตาม Channel L ฝั่ง YouTube Page Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย